อู้เกินแล้วสี่ร้อย
พี่ต้นคะเตรียมสัญญาค่ะเตรียมสัญญา
ขอบคุณนะคะ
ไปเตรียมสัญญาเลยค่ะ
ร้องเพลง
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ไม่น่าเชื่อว่า
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ได้
ครับ
นะค
เลยอ่ะสุดยอ
ขอบคุณครับ
ะ
ดมากอ่ะสุดยอดมาก
ขอบคุณนะคะ
คนในบ้านคือสู้
อาโลน่ารักมากเลย
อุ้ยสุดยอด
ชีวิตมาก
เขาบอก
มากอ่ะ
ขอบคุณน่ารักมาก
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากมากๆเลยค่ะ
แต่ที่สำคัญคือถ้าได้ลองแล้วต้องกลับมาซื้อซ้ำ
เราตื่นเต้นกว่าเขาเยอะ
อ้อมกอดเข็มมาแล้ว
ทำไมเราตื่นเต้นกว่าเขา
จริง ถ้าใครได้ลองกินแล้วก็กลับมาซื้อซ้ำแหละ
ลูกค้าถามว่าไทรอยด์ทานได้ไหม
จริงๆเพราะว่ารสชาติอร่อยจริงค่ะอืม
แมนอร่อยจริง อร่อยจริงอร่อยจริง
แล้ว
อันนี้
ถือว่า
ก็ลูกค้า
อร่อยจริง
ลองแล้วกลับมาซื้อซ้ำแน่นอน
ถามว่าเป็นไทรอยด์ทานได้ไหมคนมีโรคประจำตัวแนะนำให้ปรึกษาแพทย์เนาะก่อนที่จะเริ่มทานอาหารเสริมทุกชนิดทุกชนิดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ครับ
อืมดีใจอ่ะ
เย่เย่พะนะเอาลองเพลงเป็นของ
เอฟ ซีบอกเย่เย่เย่ดีใจ
ร้องเพลงเป็นของ
ขวัญให้เข้าเจ้า
ด้วย
ขวัญนะ
คือราคาเนี้ย
น้องเพลงอะไร
ร้องเพลงเป็นของขวัญ
มันมันขายง่ายเนาะ
เพลงอะไร
น้องเพลงอะไรอะคะ
เข็มมันละ
น้องบอกหอมๆเลยจ้า
เออ อ้อมกอดเข็มมาลาด
นี่
เออ
เอ้ย
นิรันดรร้องบ่อยแล้ว
บ่ให้ลอง
อืม
ไม่ใส่ครับ
อันนี้ร้านดอนนั่งอยู่นี่
ลูกค้าถามกี่แก้วแล้วโล
ไม่ใส่ครับ ประมาณสามแก้วละ
เมาอะ
สามแก้วละกิน
หน้าใสเลยแก้มแดงเลย
สามแก้วละ
แต่คอลลาเจนเรามีซิงค์ด้วยนะ
เออมันช่วยลดสิวด้วยนะตัวนี้
สิวใช่
สิว
อืม
เด่นเลย
ด้วย
ใครเป็นสิวอะไรอย่างเงี้ยได้หมด
ค่ะ
ช่วยเรื่องสิวด้วย
เลย
เขาบอกว่าคนที่เก็บปลายทางไม่ได้น่าจะมีการ
อ่ะ
มีสั่งของไว้
รอรอส่ง
เหมือน
อ่า
ใช่ค่ะรอส่งเยอะ
เหมือนใจฮักต้องมนฟ้าดลบันดาลให้ได้มาพบสบตา
อื ม น้องเสียง อุ้ยเพราะมาก
ฮักจริงบ่เว้าเล่นฮักตั้งแต่เห็นหน้า หวังวิวาห์ข้ามโขง
โอ้
เย
เอ่อ
ย เสียงเพราะมากเลยอะเสียงเพราะมากเลยอะ
ขอ
ขนลุกเลยอะฟังเนี่ย
สัญญาอหย่างสัญญาอหย่าง
การต่อไปนะครับ รายการต่อไปนะครับคือจุ๊บเหม่งครับ
อันนี้ชงเองเลยนะ
อันนี้คืออยากขอเองใช่ไหมเนี่ย
ชงเองเลย ไม่มีใครบอกเลยนะ
อ๋อ หน้าที่หหน้าจุ๊บเหม่งเนี่ยเปิดเปิดหน้ามาเปิดจุ๊บเหม่งเลย
อันนี้ขอเองเลยนะ
อันนี้ขอเองแล้วล่ะ
อันนี้ขอเองเลยนะไม่มีใครบอกเลยนะ
นี่จุ๊บเหม่งจุ๊บเหม่ง
มีแต่คนขำ
อาโลไม่ลืม
เออเออ
ไม่ลืมไม่ลืมพูดมาไม่ลืมเนี่ย
แหม่
นะ
เขินอะ ทำไมมัน
หน้าแดง
ไม่พี่พี่เป็นอะไรกันคะ
เขินอะ
เดี๋ยววันนี้
เข้าใจแล้วว่าทำไม
กล้องน้อยมาก
เข้าใจแล้วว่าทำไมคนเชียร์
แฟนเขาเราเขิน
น่ารักอ่ะเออน่ารักมากเลยอ่ะใช่
อืมน่ารักทั้งคู่เลย
มือสั่นหมดอ่ะ
ขาสั่นเลยแฟนเขาเราเขิน นึกถึง
โอ้สี่ร้อยยี่สิบห้าออเดอร์ค่ะ
เดี๋ยวมาด่าพี่ต้น สัญญาค่ะปากกาพร้อม
หอมหอมหอมกลับหอมแก้มด้วย
ไม่นะ
หอมแก้ม
มีของแก้ม
เขาบอกอีกไหม
อ่าคนได้ต้องหอมเขากลับ
ชงแต่หอมแล้วเนี่ย
เอ้ยเขาหอมคนเดียวเอา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เราจะหอมกลับเลยเด้อ เตรียมกดคลิปนะครับ
เตรียมก่อน
เรียงกูคิดนะคะ
โอ้ยโอ้ย
ลุ้นลุ้นพี่ยานี่ก็ลุ้น
เคิร์นเคิร์นเองคนได้หน้าแดง
พี่เขินนะพี่น้ำตาไหลไปแล้วเนี่ย
หน้าแดง
ขำอ่ะ เออขนตาเลย
ไปทุกคนค่ะได้เวลาอันสมควรแล้วนะคะ
อ่าเร็วๆใครจะสั่งด่วนเลยกดตะกร้าเลยจ้า
อันนี้ต้องฝากตัวในฐานะพรีเซนเตอร์แล้วนะจ๊ะถ้ามาขนาดนี้ต้องฝากตัวในฐานะพรีเซนเตอร์แล้วนะจ๊ะต้องให้ช่วยติดตามด้วย
อันนี้พี่ๆเขาถามว่าจริงๆแล้วใช่ไหมคะ
มีครับ
จริงจริงจริง confirm เลยจ้ะเซ็นสัญญาเลยจ้ะ
จริงปะ
จริงเดี๋ยวพรุ่งนี้เปิดตัวเลย
จริงค่ะ
อุ้ย
ติดตามทีเนี่ย ติดตามมาด้วยนะครับไม่ไหน
เดี๋ยวเปลี่ยนชื่อเลยเดี๋ยวเปลี่ยนชื่อคอลลาเจนเลยเดี๋ยวเปลี่ยนเลยเปลี่ยนชื่อแบรนด์เลย
คอ
เออคอลลาเจนอาโลละ
คอล แต่ตอนนี้ยังเป็นชื่อคอลลาเจนบิงพาร์ทอยู่นะครับ
เพราะ เดี๋ยวเราไป ใช่เดี๋ยวเราต้องขายสำลีแถมไปด้วย
บิงบิง
คอลลาเจนบริงพาร์ทจ้ะ
บิงบิงพาร์
บริง
ไม่ต้องเรียกเรียกคอลลาเจนอาโลจบ
ทบิงพาร์ท คอลลาเจนอา
อ่า
ไม่ต้อง
โล
คอลอ่าคอลลาเจนอาโล
ตัด
สองคนสองคนว่า
จบ
อ่า
จังได
ใช่
คอลลาเจนโลยา
อุดหนุนคอลลาเจนอาโลด้วย
เนี่ยคอลลาเจนฝากติดตามด้วยนะครับ
หนึ่งกระปุกชงได้กี่แก้วได้ประมาณ
เนี่ย
ห้าถึงเจ็ด ค่ะถ้ากินแบบเข้มข้นหนึ่งกระปุกได้
ห้าถึง
ห้าถึงเจ็ดแก้ว
ห้าถึงเจ็ดแก้ว
ถ้ากินแบบโดบสุดๆแบบเอาเห็นผลชัดเจนเลยนะโอ้เดี๋ยวรับรองว่าแม่ยกนี่จะผิวใสกันทั่วหน้าเพราะว่าจะกินเพราะว่าจะกินอาโล
ค่ะ จริงปะ อุ้ย
เนี่ยกินอีกแล้วเห็นไหมเห็นไหมโอ้ย
อร่อยอร่อยถ้าไม่อร่อยนะไม่กินขนาดนี้นะเป็นคนแบบถ้าไม่อร่อยคือไม่กินนะเราเป็นคนที่แบบถ้าแบบ
อร่อยจริง สามแก้วเลย
ใช่มันกินยาก
ยี้นิดนึงคือไม่กินเลยนะคะ
กินคนกินยาก
อันเอออันนี้คือ
อุ้ยมีคนตั้งชื่อให้ใหม่ว่าคอลลาเจนยาโล
อร่อย
โอ้
เอ้ยน่ารักอ่ะ
ยน่ารักนะ
เอ้ยน่ารักอ่ะ
เออชื่อน่ารักเลยอ่ะ
ผัว
พี่มัน
ผัวอยู่ข้างๆถามว่ามึงเป็นอย่างเรายังเขินเลยอ่ะเราน่ารักดูเรา
วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่ติดตามนะคะแล้วก็ดู
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
อุ้ยคนไม่ลดเลยอ่ะ
ไลฟ์กันนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่อุดหนุนกดตะกร้ากันนะคะ
โอ้ยคนดูน่ารัก โอ
จนถึงเกือบห้าร้อยบ้านเลย
้
ใช่
นะ
ขอบใจเด้อ้พวกเอื้อยแม่ๆทั้งหลาย
โอ ยดีใจเราก็ดีใจ
ค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ที่มาช่วยในการกดตะกร้า ขอบใจหลายเด้อ
โอ้ยน่ารัก
บ๊ายบายขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย